สวัสดีค่ะ อีสานบ้านสาวเฉิ่มค่ะพี่น้อง
ครับตอนนี้เบ้านำครับ
งามบะกะผักบุ้ง
อย่างไรเนี่ย
<laughs> ผักบุ้งที่สาวเฉิ่มเก็บมางามงามก็เลยนึกอยากเมนูนี่บ่มีอย่างหลายพี่น้อง แต่ว่าแซ่บเด้อค่ะลองเอามึงนี่ได้มาม่ามาแล้วเนาะ ต้มมาม่าแต่ว่าสิตัดผักบุ้งก่อน อันนี้ไปกินตำตำมะฮุ่งนี่ซุ้มฝอยๆนี่ ซุ้มสิตัดเขาก็ต้องตัดนี่หลายกระดอกมื้อหน้าค่อยไปเอามาลวกกับป่น อยากป่นปลาทูอยู่ดิเนาะเธอเนาะ ตัดเลยเด้อค่ะเพราะว่าสมเด็จมาอ่อนงามละ ต้มผักบุ้ง นี่เอาไว้กัน ต้มผักบุ้งหลายๆ บ่มีหืนค่ะ ผักบุ้งยามสุกแล้วบ่หืนอุ้ยอุ้ย นี่ ว่าตักแตนแมงหลายหลายไฟสีม่วงเขาไปถึงไหนเธอ
แมง อยู่หนาเด้
ต้องซื้อมาอีกวะเนี่ย
ซื้อหลอนอยู่
เพราะได้ขายแมงอยู่ดิ พอละไปว่ะไอ้จากมัดนึงกันนะ เพราะว่าอย่างไหนอุดในอุดำเราจะกินไข่กินนั่นส่วนสาวเสริมจะกินส่วนลายจะกินเป็นผักบุ้งแต่มันยุบมาแล้วก็บ่มีอย่าง โอ้ตาตั้งหม้อแล้วเป็นไงค่ะผมรู้พี่น้องคุณน่ะ สูตร เมนูง่ายๆแต่ก็ไม่ง่ายหรอกค่ะแซ่บๆนะคะ
ไปครับ อ้าว
ล้างผักให้สะอาดแล้วก็ตั้งร้อนไว้เอาลงไปเลยค่ะเอาต้มผักก่อนอ่อนๆนุ่มๆ โอ้โห นี่จะกินกับอีกเนาะ นี่อ่ะลงไป โอ้ผักบุ้งสุกแล้วต่อไปก็เป็นไข่ลงไปเนาะไข่เยอะมากกินเท่าใดก็ใส่เขาลงไปค่ะใส่ไข่ลงไป
อืมแซ่บเลยครับ
ใส่ไข่สักสิบฟองปะ หมดบ้าสิบฟอง
แล้วแต่เธอ
โอ้ยเขาไม่มีขยะหรอกค่ะมือ อ่ะใส่ลงไปกันนะค่ะ
ใส่ลงไปอีก
จากฟองละหกละ
หกหกหก
เอาอีกป่ะหกพอเนาะ
พอละ
หกค่ะเดี๋ยวเราจะตั้งว่าให้ไข่แตกหน่อย แตกคือเก้าหลักไข่มันบ่นั่น ปลากระป๋อง ปลากระป๋องค่ะยี่ห้อใดก็ใส่รสได้พี่น้องนะ อืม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 นี่ โอ้ยังเหลืออีกอยู่ค่ะ แล้วเราก็จะใส่พริกป่นลงไปต้มด้วยนะคะ จะได้อร่อย ใส่เครื่องปรุงตัวต้มยำลงไปแล้วค่ะ สามห่อพอปะเนาะคันพอก็ค่อยต้มมาม่าไปใส่อีก เบิ่งจากหม้อแล้วคือสิใหญ่อยู่ ทั้งผักบุ้งทั้งอย่างเข้าไปอีก ลงไป อืม เนี่ยก็ในน้ำต้มยำเนาะ น้ำมันโอ้ย ตายสุกแล้ว ไข่สุกละพูดนะเห็นไหมไข่น้ำเนี่ย อืม เมนูนี่แหละสิไปเฮ็ดขายอยู่ในเมืองอยู่ยามดึกๆ ต้มมาม่าซื่อๆคนสั่งกินดีเด้แต่ว่าต้องหาสูตรแซ่บๆกัน สูตรสะเสริมก็แซ่บอยู่อ่ะซีมเบิ่งค่ะ ค่ะเพราะว่า มาม่าแค่สามห่อมันก็จะบ่พอเนาะ อันเครื่องปรุงนะลง รสดี ผงปรุงรสค่ะแซ่บๆไปเลย น้ำปลา อืม เพิ่มความแซ่บไปอีกโอ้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 ตายแล้วไง เดี๋ยวลงกันไปนึง อืม คิดว่าสุกหลักแล้วก็แซ่บเดี๋ยวเส้นมาม่าเขาเอาใส่ละแม่นป่งรสค่ะ กินให้หมดเด้อค่ะ
ใส่ลงไป
หนึ่งสองสามปิดแก๊สเลยค่ะ แค่นี้ก็สุกแล้วนี่พี่น้อง โอ้มึงรู้ป่ะเนี่ยค่ะ เส้นมาม่าแบบธรรมดาแต่ว่ากับว่าธรรมดาตอนแรกว่าจะกินมีก็เลยกินหม้อรวมเลยป่ะเนี่ยกับนายงูดำแล้วอยากกินแบบนี้แล้วค่ะไปหาไปเทเลย ห่อนๆเขาควรจะใส่อันนี้ โหลรส คันพลาสติกมันห่อนโพดอืม เกือบหล่นเนอกปุ่นนะดูพี่น้อง
พอดีครับ
จานบักใหญ่
อืม มาครับ
พี่น้องเบิ่งค่ะ อืมความน่ากินอย่าไปล่างผักสดมากินกับอีกค่ะ มาปะเนี่ยพี่น้อง ถึงเวลาเราจะมาชิมนะคะแล้วก็ยอดผักบุ้งอีกถั่ว พริก กะปิ
ครับ
เอาเลยค่ะ อืม โอ้ ถาดใหญ่ ถาดใหญ่ ถาดใหญ่ถาดยักษ์ อืม อืม ปลากระป๋องแซ่บ ง่ายๆบ่ยุ่งยากหรอกค่ะที่จริงกับต้มมาม่าใส่ปลากระป๋องนั่นแหละ แต่ว่าความเวลาสะสมเฮ็ดหลายเลย คันสะสมกินผู้เดียวนี่มีแต่บักพริกนะคะ พริกสด อืม อืม กรอบกรอบ รถไฟ อืม เอามาไว้หัวน้ำ เอาเป็นเต้าห่อน อืม พอดีป่ะเธอ
พอดี
เฮิงเฮิงนี่จะขาดน้ำตาลเนาะ แต่ว่าเวลานี่เวลาเมนูนี่ย้ำแต่เธอไม่ได้กินน้ำตาลเลยเธอหรอปะ
บ่ แซ่บเลย
อืม เมนูนี่เวลาพี่ว่าเพิ่นไปเที่ยว ยามมื้อแลงดึกๆ หลังจากเลิกเที่ยวในซอยได้ อืม ถ้วยนี่ก็บ่แม่นบ่ลึกนี่นะพี่น้อง ไข่นี่ต้องเฮ็ดเป็นไข่ดาวเลย มันก็จะแซ่บ อืม อืม มะบุ้ง แซ่บ อยากขับปุ่นนี่ เมื่อไหร่ไปเก็บเอง ล้างน้ำ แล้วก็มาผักบุ้งให้แบบ ก็ว่าอย่างกับ ผักบุ้งที่มันตั้งต้น แต่น้อยก็เนาอยู่หลังบ้านเขานี่กะกินบ่ทัน
ตัดก่อน
ตัดก่อนตัดไปน้ำ
ตัดทิมเลย
ตัดเองวะ
เพราะว่าหญ้าที่มันปกคลุมหมดเห็นปะ
อืม
ต้องตัดก่อน
ตัวนี้อย่างให้มะแพรฮะ ต้มแห้งแซ่บเด้อพี่น้องอ่อนอวยสวยอยู่บ่เนาะ อ่อนฮ้อนซะละบ่เนาะ อืม ไม่ได้ ไม่ได้ที่จะเสริมอยากอันนี้ก็ ที่อยากมาหมากับเขา เอาเมนูนี่แหละ เมื่อกี้ เขาเคยกินแต่หน่อยเนาะเขาก็เลยลืมมาฮอดจน
เคยกินเนี่ย
ลืมมาแต่หน่อย มันมีเมนูใดเลยที่ว่า พ่อแม่พากินแต่หน่อยละเขาเสริมกินบ่เป็นน้ำเพลิน กินได้มั้ย ห้ามังตาย
อย่าง
แมง ถ้าเป็นคนย่านแมงย่านแมลงก็คืออยู่นาไปเลยนะค่ะ ว่าอยู่นาน่ะโอ้แมงหลาย ครับ บอกคือว่าเขาเยื้อนเย็น
เบิดเลย น้ำท่วมมัน
ว่ากันว่า มันเยื้อนดีเนาะ
เริ่มล่มไปปุ๊บไหนออก
อืม
ต่ออีก
กินผักบุ้งสดตก กินผักบุ้งสดคู่กับต้มผักบุ้ง นี่นะ มันโอ้ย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 เสียหาย นี่แหละเป็นคนที่มันประมักใส่ก่อน เสียหาย อย่าว่าน้ำจะทิ่มเด้อเนี่ยพี่น้อง อย่างนั้นมันยังไม่เศร้าอ่ะไว้อุ่นกินอีกเด้อน่ะ กินแบบว่าน่ะ กินแบบว่าไม่ได้ให้คลิปเนาะ
แม่น ฉันไม่เห็นใช่ไหม ฉันมุนๆแล้วเด้ น้ำเศร้า มุนๆพุ่นน่ะ
อืม ถ้าแม่นสาวเสริมกินหน่อยก็ไม่ได้มาพบพอบกับพี่น้องหรอก สำหรับคลิปกินข้าว ไปบอกสู้เพิ่นฟังว่าสาวเสริมกินหยังบ่เก่ง เพิ่นบ่เชื่อ แต่ว่าสาวเสริมก็สื่อสารผิดนั่นล่ะ ไม่กินหยังบ่เก่งหรอก สาวเสริมจะซื้อไปว่า สาวเสริมกินบ่ได้หลายอย่างนะกินหยังบ่ถนัด อ๋อมึงดูบัดนี้ อืม กินเพิ่นก็นี่นะ ก็สิยำขาดบ่ ผักบุ้ง อืม อืม กรอบ เพิ่นว่ากินผักกินหญ้าบ้านเฮาดี ผักบางชนิดก็จัดอยู่ในตระกูลหญ้า
ถ้ากินยาใช่ไหม
อืม แม่นที่ว่าเราถาม ที่เราเคยมีโอกาสข้ามไปฟัง ฟังลาวนั่นเนาะ เพิ่นเฮ็ดยำมัน เพิ่นว่าสิเฮ็ด อืม อิหยังก็ เอิ้นผักก็ได้เอิ้นหญ้าก็ได้ เพิ่นเอิ้นผักก็เป็นผักหญ้า เพิ่นเอิ้นว่าหญ้าก็เอิ้นว่าหญ้าซื่อ อืม พี่น้องเสียมันมาบกตลอดเพราะว่ามันง่ายเหลือเกิน
สายอะไรก็บวกอ่ะ สายน้ำ
ก็อยากจะบอกว่ามันหมดละ เมื่อไหร่จะเฮ็ดน้ำแข็งๆมันก็บ่คือต้มมาม่า เป็นคนที่ไปกินก๋วยเตี๋ยวคือกันบ่ค่อยได้กินน้ำหลายหรอก แต่ว่าขอน้ำหลายๆ เพราะว่าเป็นคนมักนะคะ เวลาปรุงแล้วอย่างมันสะดวกดี อืม อืมอืม หมดแน่นอน ขอตัวกับพี่น้องกันมานะ กินต่ออยู่เด้เพราะแม่นบ้านนั่นเด้ มาม่าแค่สามห่อนึง
โอ้แซ่บเฮีย
อืมครับ อืม อืมอืมอืม ลองเบิ่งเด้อพี่น้องแต่ว่าเมนูนี่น่ะ สเสริมแนะนำแบบนี่อย่างก็ ให้ควรเป็นผักบุ้งนาน่ะจะแซ่บเนาะเธอเนาะ
แม่น
แต่ว่าบ่แม่นว่าบ่แซ่บดอกหลายผักอื่นก็ได้ส่วนโตนะค่ะ อยากให้พี่น้องลองเบิ่งเด้อค่ะลองเฮ็ดเบิ่งเมนูต้มมาม่าง่ายๆเนี่ยค่ะจังได๋ก็ฝากพี่น้องเป็นกำลังใจ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยเด้อค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ เฉิมฮักพี่น้องเด้อค่ะ